สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ วันที่ สาม นะครับ เดือนกันยา สองห้าหกสี่ นะครับ เอ่อ อัปเดต อัปเดตข่าวนะครับ เมื่อคืนนะครับ มีข่าวสำคัญนะครับ เกี่ยวกับ Axie ก็คือการโอน เอส แอล พี นะครับ จาก Ronin Wallet ไปยัง Binance ตรงๆได้นะครับ โดยที่เมื่อก่อนเราต้องทำการ swap นะครับ เข้า ตัว อ่า MetaMask นะครับ แล้วก็โอนไปยัง Binance นะครับ ตอนนี้นะครับไม่ต้องแล้วนะครับ ตอนนี้สามารถโอนตรงนะครับ ไปยังตัว Binance ได้เลยนะครับ โดย ไปเลือกนะครับที่ตัวเชนเป็น Ronin นะครับ แล้วก็ตัดตัว ศูนย์ กับ X ออกนะครับ แล้วก็ตัวหน้าก่อนจะโอนนะครับ ก็ใส่คำว่า Ronin นะครับ อ่า แล้วก็คอตัว โคลอนนะครับ ที่เป็นจุดสองจุดนะครับ แล้วตามด้วย address นะครับ ที่เอามาจาก Binance นะครับ โดยที่ตัด ศูนย์ กับ X ออกนะครับ โอเค ข่าวอัปเดตประมาณนี้นะครับ เมื่อคืนผมได้ทำการโอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สองพัน กว่า ขวดนะครับ ก็ไปขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าสะดวกมากนะครับ ราคาก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ขวดละ สี่ บาท สี่สิบห้า สตางค์นะครับ ไงเพื่อนๆก็ ลองดูรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ วิธีการโอนนะครับ โอเค เราไปเริ่มเล่นวันนี้กันเลยนะครับ เข้าไปถึงนะครับ ก็เควกนะครับ ทำการเช็คอินก่อนนะครับ เอหลังจากนั้นนะครับ ไปลุย พี วี พี กันเลยนะฮะ เอมาเจอ แพนนะครับ ขโมยจี้ เพิ่ม energy มาใช้กับ แพนนะครับ การ์ด แล้วก็เพิ่มเกาะ ตัวกลางเป็น Reptile Predator นะครับ ตัวหลังเป็นปลา ล้วงนะครับ ไปฮะ เขาไม่เล่นนะฮะ เราได้จี้มาอีกสองนะครับ ตาหน้าเท่ากับว่า ตัวหน้าเขาน่าจะตายนะฮะ อืม สปีดเราได้เปรียบนะครับ เราต้องช่วงชิงใน ในโอกาสนี้นะครับ ยังไงเราก็ต้องจัดเต็มให้ ให้ได้นะครับ อืม ไม่ตายนะฮะ เกือบไปนะครับ เขา พยายามจะขโมยนะครับ เราไม่มีให้ขโมยนะฮะ ซึ่งเขาจะตายครับ อืม เราได้มาหนึ่งนะครับ ผมมีสามนะครับ ผมไม่ปล่อยโอกาสนี้นะครับ ผมได้แน่หมดเลยนะครับ ตอนนี้พยายาม สามต่อหนึ่งให้ได้แล้วนะครับ หรือไม่ก็สองต่อหนึ่งนะฮะ อืม ซึ่งผมว่า <coughs> โทษนะครับ ซึ่งผมว่าตานี้น่า น่าจะ น่าจะโอกาสที่สองต่อหนึ่งได้นะครับ กับปลาหลังเขา <coughs> อืม เพิ่ม speed นะครับ โอเคไป อืม เขาเพิ่มเกาะ ผมตาที่สองน่าจะติด stun นะครับ อืม จริงด้วยฮะ ก็ไม่ได้แก้ทางไว้นะครับ เมื่อกี้ น่าเสียดายเหมือนกัน ที่จริงน่าจะตีก่อนนะครับ แล้วก็แก้ stun แล้วก็ตีนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ค่อยมาตานี้นะฮะ เอ่อ เขาน่าจะปล่อยให้ตายแล้วนะครับ ผมดู แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับ เผื่อเขาไม่ตายนะครับ เราก็ใส่ไปสองใบนะฮะ อืม เอาความชัวร์นะครับ ตายก่อน โอเค เทิร์นนี้ผมจะไม่เล่นนะครับ แต่ก็เขามีการ์ดล้วงด้านหลังนะครับ อืม เขาไม่มีการ์ดเพิ่มความเร็วครับ ไม่เป็นไร เราไม่เล่นครับ เทิร์นนี้ โอเค ได้ละ สี่ใบ สี่ใบ เราแก้ทาง ไป เราไม่พลาดโอกาสนี้นะครับ เราใช้ full combo ใส่เขา อืม ปึ๊บ เพิ่ม speed ปึ๊บ ทำการ ปึ๊บ อืม ผมใช้ skill ผิดนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ ที่จริงผมต้องใช้ skill โจมตีก่อนนะครับ ก่อนที่จะ เอ่อ เพิ่มจี้นะครับ เมื่อ เพราะว่าเมื่อกี้ผมมี อ่า ตัว อืม ตัว buff ข้างบนนะครับ โอเค เขายอมแพ้แล้วนะครับ เนื่องจากการ์ดเขาหมด ชนะครับ อืม ได้ขวด สิบห้า นะครับ เมื่ออยู่ rank พันแปด เท่ากับว่าถ้าเราชนะสิบตานะครับ ถ้าเราสิบตาเราจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวก เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ ยืนเบสพื้นฐาน เจอเบิร์ดล้วงนะครับ ตัวบีดนะครับ คุณ คุณคือ อืม ตัวหน้านะครับ เพิ่ม energy เมื่อตีปลาด้วยนะฮะ ใช่ไหม โอเค เธอนี้เล่นอะไรได้มั่งนะครับ โจม อ่า ใบปาก โจมตีนะครับ ตัว ตัวสุดท้ายเพิ่ม เอ่อ เขาน่าจะดูดนะครับ ผมขอใช้ ใช้หมดเลยนะฮะ อืม ไป เขาน่าจะขโมยนะฮะ ผมดูแล้ว อืม ตีไปฮะ ขโมยจริงด้วยนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ใช้โจมตีมา เราโจมตีกลับไปนะครับ โดยการใบ้ปากเขา ตาหน้าเขาไม่สามารถขโมยจี้ผมได้นะครับ โอเค ผมยังอยู่ตัวสุดท้ายนะครับ ผมใช้เล่นจี้ศูนย์นะครับ ซึ่งตานี้ <coughs> ผมไม่แน่ใจว่าเขามีการ์ดสี่หรือห้านะครับ ถ้าเขาใช้น็อกมาล้วงผมนะครับ ผมก็จะตาย เนื่องจากผมไม่มีการ์ดเล่น อ่า เพิ่มเกาะ อืม เพิ่มเกาะไม่ได้ด้วย โอเค ไป โอเค เขาเล่นบีดนะฮะ อืม อืม สามใบผมน่าจะไม่ตายครับ โอ้โห ไม่ตายได้ไง แรงมากเลย <laughs> โอเค อ่า เขาไม่มีเพิ่มก่อนนะครับ เขาน่าจะปล่อยให้ตายแล้ว เทิร์นหน้า <coughs> ดูว่าเขาจะใช้น็อกล้วงไหมนะฮะ <coughs> จะมีการไอนิดนึงนะครับ ช่วงเช้าไม่รู้เป็นอะไรทุกที พอกินกาแฟนะครับ กับ น้ำนี่มันจะ อืม เขาไม่เล่นครับ ตาหน้าเขาใช้น็อกล้วงแน่นอนครับ ผมฟันธงเลยฮะ ผมฟันธงเลยครับ สปีดผมน่าจะสู้น็อกไม่ได้ สามใบ สองใบ เอ่อ ต้องใส่ให้หมดครับ ไป ไปครับ เทิร์นนี้เขาน่าจะใช้น็อกครับ แล้วก็มาล้วงตัวหลังผม อืม อืม นี่ไง ปึ๊บ อ๋อ ผิดคาดครับ เขาตัวหน้าฮะ โอเค สวยครับแบบนี้ สวยครับ อืม อืม โอเค เทิร์นนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เราเล่นได้สองใบเลยฮะ speed แพ้ก็จริงนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าตีน็อกตายนะฮะ ตัวหลังผมอะ ปึ๊บ โอเค เขาเพิ่มเกาะมานะครับ ทีเดียวน่าจะตายฮะ อืม เราก็เพิ่มเกาะไปนะฮะ โอเค ปึ๊บ เขาใช้สองใบผมไม่ตายแน่นอนครับ อืม อืม ชนะไปนะครับ โอเค ลุยกันต่อ เจอแพนนะครับ ที่เป็นขโมยจี้ เพิ่มจี้มาใช้กับตัวแพนนะครับ การ์ด คือมันต้องใช้คู่กันนะครับ ก็จะเพิ่มจี้แล้วก็ เพิ่มเกาะแครอทนะครับ ตัวหน้าเขาดีมากเลย เอ่อ ตัวกลางก็เป็นบีดนะครับ สวยด้วยมุ้งมิ้งน่ารัก ตัวหลังเป็นเล็บไทเพเตอร์นะครับ ตานี้คิดเยอะอีกแล้วฮะ เอ่อ ดูจี้ ใบปาก แล้วก็โจมตีตัวสุดท้ายไป อืม เขาจัดเต็มมาเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ เอ่อ ผมได้ตีก่อนนะครับ ปุ๊บ เขาน่าจะเพิ่มก่อนนะครับ โอเคไป เขาไม่เล่นนะครับ เขาปล่อยให้ตัว แพนเขาตายนะครับ อืม อืม โอเค ผมขอเพิ่มเกาะไปก่อนนะกันนะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าเอาอยู่หรือเปล่า แต่ว่า เอ่อ เอ่อ ลองดูฮะ เขาเล่นไหม เขาเล่นไหมฮะ ขอให้เขาไม่เล่นนะครับ เราจะได้จั่วการ์ดเพิ่มอีกสองใบนะครับ แล้วก็ แล้วก็ตาหน้า ตาหน้าขอให้ตัวกลางนะครับ มี การ์ดศูนย์นะครับ เพื่อจะเพิ่มจี้ไป turn ต่อไปนะครับ อืม เขาเล่นฮะ อืม โอเค อืม ตีมาฮะ เขาใช้การ์ดมาสามนะครับ เขาตาหน้าน่าจะมีสอง อืม โอเค โอเค ผมจะใช้ skill โจมตี แล้วก็เผื่อเขาไม่ตายนะครับ อืม ไป คือตอนนี้นะครับ ต้องเอา บีดเขาให้ลงนะครับ ถ้าบีดเขาลงได้นี่สามต่อหนึ่งกับเรียบไทยนี้ไม่ไม่ยากครับ งานไม่ยาก อืม สวย แล้วก็ อืม ติดล้านนะฮะ รีบัฟไปฮะ อืม สวย ปึ๊บ นะครับ โอเค แลกกันนะฮะ อืม สองต่อหนึ่งได้แล้วฮะ สองต่อหนึ่งกับ เลฟไทพีเตอร์ นะครับ เอ่อ ผมจะเก็บจี้ไว้นะฮะ ให้เขาเล่นไปนะครับ อืม เขา full combo มาเลยฮะ โอเค ติด stun นะครับ เอ่อ เรามาเดาทางกันดีกว่าครับ อืม เรามาเดาทางกันนะครับ อืม ปึ๊บ เกาะไม่แตก เกาะไม่แตก เกาะไม่แตกนะครับ แล้วก็การ์ดศูนย์แก้ stun แก้ stun เสร็จก็เพิ่มโจมตีแล้วก็โอเคไปนะฮะ ไปดู อืม เพิ่ม speed ไว้นะฮะ แล้วก็เกาะเขาแตกติด stun ตามด้วยตัวที่สองนะครับ อืม แก้ stun เพิ่ม attack แล้วก็จ้วงไปนะฮะ โอเค เหลือ เก้าสิบสาม นะครับ อืม เหลือ เก้าสิบสาม ตาหน้าขอให้ได้ การ์ดศูนย์นะครับ เข้ามือผม ซึ่งเป็นอย่างที่หวังนะครับ ปึ๊บ ซึ่งเขาไม่รู้เพิ่มเกาะไหมนะครับ เอ่อ ผมแก้สตันนะครับ แล้วผมโจมตีเขา เกาะเขาไม่รู้แตกไหมนะครับ แต่ว่าไปแบบนี้นะฮะ ไป ปึ๊บ อืม ปึ้งนะครับ ร้อยสิบเกาะไม่แตกนะครับ damage น่าจะเข้าเขา อืม ติดล้านนะครับ สวยงามครับ สวยงาม ชนะไปนะครับ ตานี้ เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ อืม โอเค เจอกับเล็บไทอีกแล้วนะครับ ตัว dark นะครับ โทษทีนะครับ เป็น dark พีเมเตอร์นะฮะ ตัวกลางเป็นปลานะฮะ อืม แล้วก็ตัวหน้า อืม เอาไว้สู้กับปลานะครับทีมนี้ การ์ดเราไม่ค่อยขึ้นนะครับ ผมดูแล้ว เขาอาจจะขโมยจี้นะครับ อืม ไป ผมดูแล้วเขาน่าจะขโมยจี้นะครับ อืม จริงด้วยครับ ปึ้ง อืม อืม ใบปากไปนะฮะ ตาหน้าเขาจะขโมยเราไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่มีจี้ให้เล่นเลยนะครับ เนี่ย ปัญหาเลยฮะ โอเค ตานี้ผมจะไม่เล่นนะครับ เนื่องจากจี้เราค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ skill นะครับ ไม่ค่อยน่าเล่นนะครับ เนื่องจากไม่มีการ์ดศูนย์ให้ใช้ อืม เขาก็ไม่เล่นนะฮะ โอเคนะครับ มาแล้วครับ ขโมยจี้ เอ่อ ถ้าเขาจัด full combo ผมไม่น่าจะตายนะ เอ่อ ไปฮะ อืม เขาใช้ปลานะครับ อืม อืม เขาใช้มาสี่ ห้านะครับ อืม เขาไม่รู้มีจี้เหลือไหมฮะ เขามีจี้เหลือไหม ปึ๊บ โอ้โห เขาใช้หมดนะครับ เหมือนเขาจะรู้ว่าเราจะขโมยนะฮะ อืม ตานี้เล่นค่อนข้างยากแล้วนะครับ เนื่องจากเหมือนเขาจะรู้ทางนะฮะ เอ่อ อืม ผมใช้การ์ดศูนย์นะครับ ตีแพ้แล้วก็เพิ่ม Attack เจาะไปนะครับ แล้วตัวหลังผมจะตีไกลนะฮะ โอเค ไป อืม ปึ๊บ เพิ่ม Attack ไป โอเค ตอนนี้ก็ สองต่อสองนะครับ สองต่อสองกับปลานะครับ อืม ผมจะเพิ่มก่อตัวหน้าก่อนนะครับ ไป ใช้สาม skill นะครับ อืม อืม เพิ่ม Energy นะครับ จ้วงเข้าไปนะครับ โอ้ critical นะครับ สวยงามมากครับ อืม ช่วยได้เยอะเลยครับ critical นะฮะ เมื่อกี้ โอเคนะครับ ปึ้ง อืม เราสามารถ สองต่อหนึ่ง ได้นะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้อะไร เห็นเกาะแวบๆ ปึ๊บ ผมจะเก็บการ์ดศูนย์ไว้แก้ทางนะครับ เอ่อ ถ้าผมใช้นะครับ สองใบ ผมติดสตัน ผมติดสตัน ถ้าผมแก้ โอเคไป อืม อืม เพิ่ม Attack นะครับ สวย อืม ลด speed นะครับ แล้วก็ตีแรงนะครับ อืม เราติดลาดนะฮะ โอเค ติดลาดแบบนี้นะครับ สวยนะฮะ เราจะให้เขาใช้ skill นะครับ อืม เขาลด speed ใส่เรานะครับ turn นี้ โอเค เขาไม่มี speed เราตีนะครับ ตีไปปุ๊บ ปุ๊บ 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 ไป ดูนะครับ เขาวางแผน เราวางแผนในการแก้เกมนะครับ เจอ เพเนเตอร์นะครับ ตัวที่ว่าเขาจะใส่เกราะมาขนาดไหนฮะ ถ้าตามที่ผมคาดเขายัดเต็มนะครับ เราจะแก้ทางเขาได้ เนื่องจากผมวางการ์ดศูนย์ไว้ใบที่สามนะฮะ เท่ากับว่าเราตีไปประมาณสองร้อย สองร้อยกว่า อ่า โอเค สวยฮะ ปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บก่อแตกผมติด stun ผมแก้นะครับ แล้วก็ผมใช้ skill เพิ่ม speed นี่ โอเค สวย อืม ปุ๊บ stun ตีแรง สามสิบ นะครับ อืม turn นี้นะครับ ผมได้การ์ดศูนย์มาแก้ ผมใช้ปุ๊บ ปุ๊บ อืม แบบนี้นะฮะ ตึ๊ด ผมแก้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ กิวโกด เพิ่ม speed โอเค ไป ยังไงเขาก็ตายครับตานี้ ยังไงเขาก็ตายนะครับ อืม ไม่เหลือฮะ อืม